พญา มังรายมังรายมหาราชกล้าหาญเก่งชะกาจทรงสร้างนครเชียงราย
กับผมนายวานิชทองนอกและ
และเศรษฐวิทย์ศรีวรรณปรีดาครับ
ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร ของกลุ่มอินดี้เป็นนักศึกษามหาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายคณะสังคมบูรณาการ สังคมศาสตร์บูรณาการสาขานิติศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง ได้รับหัวข้อศึกษาให้มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องมังรายศาสตร์กับรุ่นพี่นิติศาสตร์ปีที่สอง คือ
พี่เจมส์พี่แก้วแล้วก็พี่นุ้มิกครับ
โดยมีหัวข้อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับข้อแรกนะครับผมขอถามพี่เจมส์ก่อนเลยนะครับ มังรายศาสตร์คืออะไรครับพี่เจมส์
อ่าครับสำหรับมังรายศาสตร์นะครับผมหรือกฎหมายของพระเจ้ามังรายนะครับผม ซึ่งอ่าเป็นมันเป็นกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับผมซึ่งกฎหมายนี้นะครับผมเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้ามังรายนะครับผม ซึ่งพระเจ้ามังรายตอนนั้นนะครับเป็นผู้สร้างเมืองเชียงใหม่นะครับผม ในขณะนั้น ทางอ่า อาณาจักรสุโขทัยนะครับผมคือพ่อขุนรามคำแหงในช่วงนั้นก็ได้ครองราชย์ของอาณาจักรสุโขทัยอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผม ในอ่ามังรายศาสตร์นะครับผมจะเป็นการบันทึกถึงอ่าคำพิพากษาของศาลแล้วก็จะเป็นกฎหมายที่มีการพัฒนารูปแบบระเบียบแบบแผนมาจากขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับผมของท้องถิ่นนะครับผมรวมถึงจารีตด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้ มีการรวบรวมให้เป็นลักษณะหมวดหมู่ในเป็นมาตรานะครับผม ก็จะมีการรวบรวมมาเรื่อยๆนะครับผมของพระเจ้ามังรายนะครับผมในขณะนั้นสำหรับมังรายศาสตร์นะครับผมที่มีฉบับที่เก่าแก่ที่สุดที่ค้นพบได้นะครับผมซึ่ง ค้นพบ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับผมที่วัดเสาให้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมเป็นการเขียนด้วยภาษายวนครับผม ค ครับ
ขอบคุณครับ
ก็รวมๆแล้วก็คือมังรายศาสตร์ก็คือเป็นกฎหมายชนิดหนึ่งฉบับหนึ่งครับ
ต่อเลยครับ
ส่วนข้อสองนะครับผมขอถามพี่แก้วครับ มังรายศาสตร์เกิดขึ้นในสมัยใดครับ
สำหรับมังรายศาสตร์นั้นเกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะคะ แล้วก็ซึ่งในสมัยนั้นจะอยู่ภายใต้การปกครองของพญามังรายหรือพระเจ้ามังรายศาสตร์ปกครองอาณาจักรลานนาค่ะ
ครับสำหรับข้อที่สามผมขอถามพี่ พี่นุกนิกนะฮะ มังรายศาสตร์ มีมีความมุ่งหมายคืออะไรครับพี่
ก็คือมังรายศาสตร์นะครับก็คือ เพื่อใช้ในการพิจารณาคดีความนะครับในสมัยนั้นนะครับ
ข้อสี่นะครับผมขอถามพี่แก้วครับใครเป็นผู้แต่งครับ
ก็คือ สำหรับ มังรายศาสตร์นะคะ ชื่อก็บอกนะคะ ก็คือพญามังรายหรือพระเจ้ามังรายนะคะ เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรลานนานะคะ เป็นโอรสของลาวเมงแห่งแคว้นหิรันนคร
ครับผมเป็น
ค่ะ
ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ในขณะนั้นนะครับผม
ครับแล้วข้อห้านะฮะลักษณะการแต่งหรือการเขียนขึ้น ของมังรายศาสตร์นี่มีลักษณะเป็นอย่างไรครับพี่แก้ว
มังรายศาสตร์นี้เป็นกฎหมายฉบับหนึ่งนะคะ และการเขียนการเขียนมังรายศาสตร์นี้เป็นการเขียนแบบร้อยแก้วค่ะ
ครับผม
ข้อหกครับมังรายศาสตร์มีคุณค่าอย่างไรครับ
ครับผมอ่าสำหรับคุณค่าของกฎหมายมังรายศาสตร์นะครับหรือกฎหมายของพระเจ้ามังรายนะครับผม จะให้คุณค่าทางด้านนิติศาสตร์นะครับผมซึ่งตรงนี้ อ่าน้องๆทุกๆคนก็น่าจะได้เรียนมาแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้
ครับผม
ก็จะมีการบรรจุไว้ในหลักสูตรในวิชาเรียนเป็นคุณค่าทางด้านนิติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งสำหรับวงการศึกษานะครับผมซึ่งตรงนี้ ก็ได้เอามาสอนให้น้องๆนะครับผมว่าอ่ากฎหมายมังรายศาสตร์มีคุณค่ายังไงมี ต้นสายปลายเหตุมาจากไหนนะครับผมซึ่งตรงนี้ ก็จะให้คุณค่าทางประวัติศาสตร์ด้วยซึ่งตรงนี้เราไม่อาจทราบได้ว่า เป็นแท้เป็นมาแท้จริงแบบไหนหรืออย่างไรนะครับผมตรงนี้เราก็อาศัยจากหลักฐานที่ มีปรากฏในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับผมตรงนี้ก็จะให้อ่า คุณค่าในทางนิติศาสตร์ในทางการเรียนการศึกษาแล้วก็คุณค่าในทางประวัติศาสตร์ ของชาติไทยนะครับผมรวมไปถึง กฎหมายฉบับนี้แต่งขึ้น ให้มีการสอดคล้องแล้วก็มีเหตุผลประกอบกันนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นการรวบรวมมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณจนมาถึงปัจจุบันก็มีการศึกษากันต่อเรื่อยๆมาครับ
ครับ พี่ดุกนิกครับการตัดสินคดีความโทษหนัก
ครับผม
มีสามสถานคืออะไรบ้างครับพี่
โทษหนักนะครับในสมัยมังรายนะครับ ก็คือจะมีหนึ่งนะครับก็คือประหารชีวิตเลยนะครับ
โอ้ยตัดคอเลยใช่ไหมครับ
ประหารชีวิตแล้วครับ
ตัดคอครับ
ครับผม ข้อสองก็คือ จะตัดอวัยวะเพศนะครับก็คือการตัด นิ้วตัด ยังไงเนี่ยนะครับตัดอวัยวะนะครับ
ตัดอวัยวะอวัยวะเฉยๆไม่ใช่ครับพี่อวัยวะเพศ
เอาเฉยๆ
<laughs> การ
อวัยวะก็ตัด ทั้งอวัยวะ ทั้งแขนทั้งขาแล้วก็อวัยวะเพศก็สามารถตัดได้ครับแต่แล้วแต่ที่จะตัดหรือไม่ก็ได้
อ๋อ อ๋อเช่นสมมุติเอามือมือมือข้างนี้ไปลักขโมยของเขาก็ตัดมือข้างนี้เลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ข้อสามนะครับก็คืออ่า ชายนะครับก็จะ ไปเป็นทาสในที่เมืองอื่นนะครับให้ผู้ชายนะครับไปเป็นทาสในที่เมืองอื่นครับ
อ๋อ ขายขายแบบว่า
ครับผมอันนี้พี่ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมซึ่งจะ
ครับ ครับผม
ต่างจากอ่า โทษในปัจจุบันในทางอาญานะครับผมซึ่งในปัจจุบันนี้โทษทางอาญาของประเทศไทยในกฎหมายอาญานะครับผมก็ตอนนี้มีบัญญัติไว้ในห้าสถานด้วยกันนะครับผมคือ ริบทรัพย์นะครับผมอันดับแรกแล้วก็ปรับนะครับผมแล้วก็
กักขัง
กักขังนะครับผมจำคุกแล้วก็ประหารชีวิตนะครับผมซึ่งทุกวันนี้ในการประหารชีวิตก็คงจะหาให้เห็นได้น้อยถึงเกือบจะไม่มีเลยนะครับผมในปัจจุบันของประเทศไทยนะครับผม
ครับ ครับจากนี้ไปก็ขอขอบคุณมากครับรุ่นพี่นิติศาสตร์ปีสองที่มาให้
ครับ
ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมังรายศาสตร์ในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
มังรายมังรายมหาราชกล้าหาญเก่งชะกาจทรงสร้างนครเชียงรายพญา มังรายมังรายมหา